โซเชียลแชร์ภาพเจ้าคุณพระสินีนาฏในชุดกี่เพ้าแดงรับตรุษจีน เผยที่มาจากงานนี้ วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 64 ในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ภาพของเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี สวมชุดกี่เพ้าสีแดงลายมังกร เนื่องในโอกาสเทศกาลตรุษจีน เช่นเดียวกับเพจกลุ่มรักพลตรีหญิง เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ที่ได้แชร์ภาพในชุดดังกล่าวเช่นเดียวกันนอกจากจะเข้ามาชื่นชมความงามของเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีในชุดกี่เพ้าแล้ว หลายคนยังเกิดความสงสัยว่า ภาพนี้เป็นภาพปัจจุบันของเจ้าคุณพระ หรือเป็นภาพเก่าที่เคยถ่ายไว้ในอดีตตั้งแต่ช่วงไหน ทั้งนี้จากการตรวจสอบพบว่าภาพเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีในชุดกี่เพ้าสีแดงลายมังกร เป็นภาพที่ถ่ายไว้เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 63 เมื่อครั้งเจ้าคุณพระปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี ได้เข้ากราบไหว้เทพเจ้า3องค์ และกราบไหว้องค์เจ้าปู่ เจ้าย่า พร้อมทั้งเดินชมทั้งอาคาร พิพิธภัณฑ์ คนคุณธรรม อาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จเจ้าฟ้า กรมหลวงราชสารินี สิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา และชมศิลปะการชงชาแบบจีนโบราณ หรือกังฝูชา ณ ศูนย์วัฒนธรรมไทยจีน มูลนิธิศาลเจ้าปู่ย่า อุดรธานีอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ